สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Before the Match นะครับประจำวันเสาร์ที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็มาพบกัน ช้าวันหนึ่งนะทุกทีจะมาทุกวันศุกร์ใช่ไหมแต่ว่าก็ มีปัญหานิดหน่อยละกันนะผมก็ต้องปรับปรุงกับปรับแก้อะไรก็หน้าปกหน้าอะไรต้องเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนไปนะครับผมนะก็ขออภัยแล้วกันนะที่ไม่ได้มาช่วงวันศุกร์นะครับผมแต่ก็อ่ะ มาในช่วงนี้แล้วกันนะครับผมก็ยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับช่อง Heart of Blue ของเรานะครับผมนะก็ติดตามกันเยอะๆนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาว่ากันสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้นะผมที่จะเตะกันในคืนวันอาทิตย์เวลา สองทุ่มตรงนะครับผมนะก็ ถือว่าเป็น แมตช์ที่ ผมว่าสำคัญเหมือนกันนะนะผมถ้า ต้องขออภัยนิดนึงนะถ้าแบบเสียงไมค์อาจจะ ไม่เหมือนเดิมอ่ะนะไม่เหมือนตอนที่ผมทำแรกๆกันนะเพราะว่ามันต้องแก้ไขต้องปรับนู่นปรับนี่ใหม่นะครับผมนะก็ขออภัยแล้วกันนะเดี๋ยวจะพยายามปรับให้มันกลับมาเหมือนเดิมให้ได้โดยเร็วนะครับผมนะก็ สิ่งต่างๆมากมายเกิดขึ้นนะในช่วงสัปดาห์นี้นะผมของเชลซีอ่ะนะโดยเฉพาะ เร็วๆนี้นะครับที่ มีข่าวว่า จะซื้อคนโน้นคนนี้มาเลสกาก็ ตำแหน่งเฮดโค้ชก็ยังปลอดภัยสบายนะครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไร ไม่ต้องเสี่ยงถูกปลด เร็วๆนี้อะไรอย่างนี้นะครับผมนะก็ ว่ากันไปนะตามเวลาผมก็ยืนยันเหมือนเดิมครับคือคุณจะให้โอกาสก็ให้ได้ครับไม่มีปัญหาแต่ว่า มันอยู่ที่ ตัวคุณเองนะครับผมว่าจะ ทำได้ดีแค่ไหน นะครับผมจะทำให้ศักยภาพศักยภาพทีมมันดีขึ้นกว่านี้ได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับผมก็อยู่ที่ตัวคุณเองเลยครับ ไม่มีใคร สามารถที่จะไปห้ามปรามหรือ คล้ายๆแบบขัดขวางคุณได้นะครับผมก็ทำให้เต็มที่นะ ผมก็จะรอดูครับเป็นผู้ชมที่ดี ไม่ได้แบบว่า คือต้องเข้าใจตรงนึงที่ว่า เราไม่ได้อยู่ในยุครุ่งเรืองแล้วอ่ะมันต้อง แบบคล้ายๆ มันต้องมีเวลาของมัน นะครับผม จะกี่ปีอะไรแต่ไม่ใช่เร็วเนี่ยครับ หนึ่งถึงสอง ปีเงี้ยผมไม่เชื่อว่าทีมจะกลับมา อ่าเหมือนสมัยยุคโรมันอับราโมวิชผมยังไม่เชื่อนะครับผมเพราะว่า องค์ประกอบปัจจัยต่างๆมันเยอะมาก ผมยังไม่เชื่อนะครับผมก็เลยยังไม่เชื่อมั่นทีมคือต่อให้มันจะทำดีแค่ไหนอาปีหน้าไป ยู ซี แอล นะครับผมคุณก็ต้องระมัดระวังนะความคาดหวังของแฟนบอลมันก็ เยอะมากนะครับผมบอกเลยนะถ้าไป ยู ซี แอล ปุ๊บเนี่ย แล้วถ้าคุณทำได้ไม่ดีเหมือนปีเนี่ย ฤดูกาลซีซั่นล่าสุดตอนนี้นะปัจจุบันเนี่ย มันยิ่งแย่ไปใหญ่ยิ่งกว่าซีซั่นนี้อีกนะ นี่ซีซั่นนี้เนี่ยความคาดหวังคุณแค่ top four เองนะ หรือไปเล่น ยู ซี แอล เองนะทำให้ได้นะครับแล้วก็ ถ้าจะมีแชมป์ติดไม้ติดมืออย่างคอนเฟอเรนซ์ก็มีปัญหาอะไรผมว่าแฟนบอลก็โอเคอ่ะ จะได้ก็คือแบบอ่ะก็ได้มันก็สมควรนะนะแต่ว่า มันยังมีสองทีมที่ พอที่จะพอฟัดพอเหวี่ยงกับเราในรอบชิงก็คือ ฟิออเรนติน่ากับทาง รู้สึกจะเป็นเบติสป่ะที่เข้าไปรอบรองนะเดี๋ยวผมดูก่อนเพราะว่าเราเข้าไปเจอกับ บูโดกริมอะไรเนี่ยนะครับผม รอบรองเนี่ย นะครับ เอ่อ อ่ายอร์การ์เด้นขออภัยนะเชลซีต้องเข้าไปเจอกับยอร์การ์เด้นผมผมขออภัยขออภัยนะครับ ยอร์การ์เด้น นะครับผมที่ อ่า ผ่านเข้ารอบมานะสำหรับ รับผ่านอ่ายอร์การ์เด้นผ่านราปิดเวียนนามาได้ทีมมันอาจจะคือราปิดเวียนนาผมพอพอคุ้นชินนะแต่ว่า ยอร์การ์เด้นเนี่ยทีมจากสวีเดนเนี่ย อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่นะครับผมนะก็ คือเราสมควรต้องผ่านให้ได้ครับมันคือการไปชิงชนะเลิศเนี่ยมันก็แค่เป็นความหวังที่แบบขั้นต่ำสุดแล้วที่ควรต้องไปได้แชมป์ไม่ได้แชมป์อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมนะก็ต้องรอดูว่าเราจะเจอกับฟิออหรือเรอัลเบติสเพราะเก่งทั้งคู่เพราะเป็นทีมที่ผมว่าความเข้มข้นในการเล่นมันจะมากกว่าทีมอื่นๆ นะครับผมนะอ่ะแต่ว่าเราไปในส่วนของพรีเมียร์ลีกแล้วกันสำหรับค่ำคืนวันอาทิตย์นะที่จะเจอกับฟูแล่มนะครับผมเป็นเกมลอนดอนดาร์บี้ด้วยนะอันเนี้ยดาร์บี้แมตช์ของแท้ที่เป็นคู่อริกันจริงๆเพราะว่าฟูแล่มกับเชลซีเนี่ยอยู่ไม่ห่างกันมากนะนะครับผมนะอ่ะไปฟังบทสัมภาษณ์ของเอนโซมาเรสกากันครับ มาเรสกาเขาพูดถึงเรื่องแนะนำพาวเมอร์ยังไงบ้างนะที่ตอนนี้ฟอร์ม drop ลงนะครับผมมาเรสกาเขาบอกว่าเป็นครั้งแรกที่เขาต้องดิ้นรนอย่างหนักนะครับผมสิ่งเดียวที่เขาต้องทำคือทำงานหนักต่อไปเพราะว่า เขาเป็นคนเก่งมากนะอีกไม่นานเดี๋ยวเขาก็ทำประตูได้ให้กับเรา เขาเพิ่ง เขาเพิ่งทำให้ผมรู้ว่า ยี่สิบ เกมแรกของพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขายิงไป สิบสี่ ประตูเลยนะ สิบสี่ ประตูจาก ยี่สิบ เกมเนี่ยถือเป็นตัวเลขที่สูงมาก เป็นตัวเลขที่ยอดเยี่ยมนะครับตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เขาต้องดิ้นรน แต่เขาก็ต้องเดินหน้าต่อไปเพราะมั่นใจว่าเขาจะต้องยิงประตูได้ในเร็วนี้นะครับ ช่วงนี้โคพาเมอร์กับแจ็คสัน ไม่ได้ยิงประตูมานานแล้วนะ นะครับผมคิดว่าสาเหตุเกิดจากอะไรที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้หรือเปล่านะครับผมอ่าแบบอ่าอย่างทำประตูไม่ค่อยได้เล่นแบบไม่เป็นตัวเองเท่าไหร่อะไรเงี้ยหัวเสียง่ายอะไรประมาณนี้นะครับ มาเรสกาบอกว่าผมคิดว่ามีหลายเหตุผลนะที่เป็นอย่างนั้นแน่นอนว่าช่วงเวลาที่คุณดิ้นรนเป็นส่วนหนึ่งของอาชีพการค้าแข่งอยู่แล้วมันเป็นกระบวนการ ปีที่แล้วเขาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในซีซั่น อ่า เขาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมซีซั่นที่แล้วซีซั่นนี้เนี่ยเราพูดหลายครั้งแล้วว่าวิธีการต่างๆที่ทีมประกบเขาเนี่ยมันต่างออกไป ก็คือส่วนใหญ่จะประกบตัวตัวแล้ววิ่ง man mark เลยนะครับผมสำหรับโคพาลเมอร์โดนคู่แข่งประกบตัวนะครับ มันเป็นเรื่องยากที่นักสำหรับนักเตะทุกคนในโลกนะครับแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยเขาก็ยิงประตูได้สิบสี่จากยี่สิบเกมแรก ดังนั้นเนี่ยสำหรับผมมันเป็นเรื่องของช่วงเวลาที่แย่ของเขานะครับผมและในช่วงเวลาที่เขายิงประตูได้มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้ครับมันจะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ลาเวียฟิตพร้อมไหมในแก่ฟูแลนเขามีความสำคัญแค่ไหนมาเลสกาบอกว่า เขากลับมาแล้วเขากำลังฝึกซ้อมกับเราและเขาก็สามารถลงเล่นได้นะครับผม แล้วก็ เราจะพยายามทำในแบบเดียวกันกับที่ทำกับริสเจม คือพวกเราเนี่ย หรือตัวมาเลสกาเองเขาอยากให้ริสเจมเนี่ยลงเล่นได้ในทุกๆสามวันแต่เรากำลังพยายามทำแบบเดียวกับลาเวียเพราะเขาเป็นนักเตะคนสำคัญของเรานะครับประทับใจคูคูเรย่ามากแค่ไหนก็เกมที่แล้วก็เป็นคนเดียวที่ยิงประตูได้นะในเกมกับลีเกวอร์ซอที่แพ้ไปนะ มาเลสกาบอกว่าเขากำลังทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากนะครับเขายิงประตูได้ไม่ใช่ประตูยิงประตูอย่างเดียวนะเขาช่วยให้เราเนี่ย เล่นใน ให้ทีมเล่นในแบบที่เราต้องการเมื่อเราต้องเล่นเกมรับ เขาก็จะเล่นเกมรุก คล้ายๆแบบ aggressive มาก press นะครับผมพอเวลาไม่มีบอลนะครับ ผมเคยบอกไปแล้วว่าถ้าเขายิงประตูให้เรามากกว่านี้ในช่วงเวลานี้เนี่ยเราก็ไม่เราก็ต้องกังวล เราก็ต้องกังวลนิดนึงที่แบบกองหน้าเราทำไม่ได้คือเขาต้องเข้าขึ้นมาทำประตูมาเนี่ยนะหวังว่าเราจะมีนักเตะแนวรุกที่สามารถทำประตูได้ในเร็วนี้เห็นไหมคือกองหลังต้องขึ้นมาเติมมายิงอ่ะคือข้างหน้าเกมรุกเรายิงไม่ได้เลยประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ เกมกับเรียเกวอซอเนี่ยคุณพักทั้งไกเซโดกับเอนโซไปเนี่ย คิดว่าต้องมีกองกลางอีกคนไหมหากลาเวียฟิตไม่ไม่พร้อมลงเล่นนะครับ แบบในระยะยาวมาเนี่ยบางทีซีซั่นหน้าอาจจะเป็นซานโตสใช่ไหมอ่าเย็บยับคำถามไปนะมาเลสกาบอกว่า เราพักเอนโซไกเซโดโควิลชาโลบานะครับมาด้วยเก้ก็ได้พักไปนะคือคือแบบส่งลงครึ่งหลังก็แล้วแต่แต่พักเนโต้ก็พักนักเตะหลายคนแล้วก็พักไป นั่นเป็นเหตุผลที่ผมพูดแบบแบบนั้นว่าอย่าแบบนั้นอย่างแน่นอนเราไม่ค่อยเราไม่พอใจผลการแข่งขันอยู่แล้วผลการแข่งขันของคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราพยายามจัดการ แบบเราเห็นผลสกอร์เลกแรกแล้วอ่ะแบบชนะมา สามศูนย์ แล้วก็คือการจัดการอะไรตรงนี้แล้วก็หมุนเวียนนักเตะนะครับผมตอนนี้เรารู้ว่าอังเดรซานโตสทำได้ดีแต่ในตอนนี้เราโฟกัสเราจะจบซีซั่นนี้ยังไงเมื่อเราจบซีซั่นนี้แล้วเราก็ค่อยเริ่มคิดถึงซีซั่นหน้านะครับ แล้วก็บทสัมภาษณ์ตรงไปตรงมาของลิสเจมส์นะครับผมความเป็นผู้นำแบบนั้นหรือเปล่าที่เชลซีต้องการครับ คือลิสเจมส์พูดประมาณว่าแบบ คือเราคือเชลซีไม่ได้เป็นเหมือนเดิมอ่ะประมาณนี้นะเท่าที่ผมจำบทสัมภาษณ์นะแต่ว่าถ้าคือบางคนถ้าถ้าใครตามเพจอื่นๆก็น่าจะมีนะแต่เท่าที่ผมจำได้คือพูดประมาณเนี้ยคือแบบ ทีมเราไม่ได้อยู่ในจุดที่แบบเหมือนตอนที่ลิสเจมขึ้นมามาตอน ยู ซี แอล ยุคทูเคิลอ่ะประมาณนั้นอ่ะเออมันไม่ได้อยู่ในลักษณะแบบนั้นอ่ะเออทีมอ่ะนะครับ มาเลสกาเขาบอกว่า แน่นอนเขาเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้เขาเป็นหนึ่งในกัปตันทีมและอย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้ว่าผม ผมเคย ผมคิดว่าบางทีก็อาจจะพูด พูดถูกบางส่วนเพราะผลลัพธ์ แรกที่เราพยายามจัดการด้วยวิธีที่ผิด นะครับผมและบางทีก็อาจจะพูดถูกในสิ่งที่เขาพูดเขาเป็นผู้นำในห้องแต่งตัวนะครับ เขาซื่อสัตย์กับทุกคนใช่ไหมมาเลสกาบอกว่าแน่นอนคุณยังจำตอนต้นซีซั่นได้นะ มาเลสกาเคยบ่นเออเขาบอกงั้นนะตัวเขาเคยบ่นเรื่องความเป็นผู้นำแต่เป้าหมายของผมคือพยายามดึงศักยภาพของเขาออกมาให้ได้มากกว่าเดิม และตอนนี้เขาก็ทำได้ดีในแง่ของความเป็นผู้นำด้วยคุณกังวลไหมนะผมที่แจ็คสันกับพาลเมอร์เนี่ย และนักเตะคนอื่นๆที่ลงเล่นในเกมนี้แล้วเนี่ยไม่ได้ทำผลงานที่ดีตามความต้องการเนี่ย คืออาจจะส่งผลต่อฟอร์มในวันอาทิตย์หรือเปล่ามาเลสกาบอกว่า ไม่เลย ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการที่พวกเขาลงเล่นในเกมนี้ช่วยเสริมสร้างร่างกายสภาพร่างกายได้บ้างแต่ ยังช่วย เสริมสร้างจิตใจด้วยเพราะพวกเขามีปัญหาในการทำประตูในช่วงนี้ดังนั้นให้พวกเขาลงเล่นสี่สิบห้านาทีหนึ่งชั่วโมงมันจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะเห็นว่าพวกเขาจะทำประตูได้หรือไม่และเมื่อพวกเขาทำประตูไม่ได้ผมก็กังวลอย่างแน่นอนนะครับ คุณคิดว่า บรรลุเป้าหมายในซีซั่นนี้ได้หรือเปล่าหากแจ็คสันกับพาลเมอร์ไม่ยิงประตูแบบนี้มาเลสกาบอกว่าไม่นะ ไม่บรรลุออกมานะง่ายๆแค่นั้นเหรอมาเลสกาบอกใช่ครับ คุณมั่นใจแค่ไหนว่าพวกเขาจะทำแบบนั้นได้มาเลสกาบอกว่าผมมั่นใจเพราะพวกเขาจะยิงประตูได้พวกเขาจะยิงประตูได้เลยนะมันเป็นแค่ช่วงเวลาที่พวกเขาต้องพลิกสถานการณ์นิดหน่อยในช่วงเวลานี้นะครับแต่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ว่าพาลเมอร์ยิงได้สิบสี่ประตูจากยี่สิบเกมในพรีเมียร์ลีกดังนั้นเนี่ยเขาจะยิงประตูได้แจ็คสัน ก็ ก็แค่ทำแบบก็ก็คือแบบต้องยิงประตูเรียกฟอร์มเดิมก่อนที่บาดเจ็บไปคือโชคเขาโชคไม่ดีที่เจ็บไปสองเดือนนะครับผมความแข็งแกร่งเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มเล็กน้อย และนี่เป็นเป็นเช่นเดียวกับพาลเมอร์นะครับผม คิดว่าเชลซีต้องการผู้นำในในทีมหรือเปล่านะมาเลสกาบอกว่า แน่นอนนะผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้คุณถ้าคุณไม่มีเนี่ย คุณต้องสร้างขึ้นมาอ่าเขาพูดนะและนี่คือสิ่งและนี่คือเหตุผลที่ผมพูดตอนต้นว่าผมพยายามบ่นเกี่ยวกับลิสเจมส์เล็กน้อยเพราะผมต้องการมากกว่านี้จากเขาและเขาก็ทำได้มากกว่านั้นดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณไม่มีผู้นำอย่างน้อยคุณก็ต้องพยายามสร้างขึ้นมา และในตอนนี้เขากำลังทำได้ดีด้วย เรามีนักเตะ สองสาม คนที่ กำลังพยายามช่วยเหลือนักเตะในทีมนะครับ แน่นอนว่า เมื่อคุณมีผู้นำตัวจริงเนี่ยการจัดการกับปัญหาต่างๆในระหว่างซีซั่นเนี่ยมันก็จะดีกว่ามาก พูดตัวเองก็รู้นะว่าแบบมันต้องมีนักเตะเป็นผู้นำหน่อยอะไรเงี้ยนะครับผม แล้วก็ พูดถึงเรื่อง อ่า นักข่าวเขาถามว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยคือต้องสร้างผู้นำจากภายในใช่ไหม มากกว่ามองหา ภายนอกเออมาเลสกาบอกว่าในช่วงเวลานี้ใช่ครับ เราไม่มีเวลานะครับผมดังนั้นเนี่ยช่วงเวลานี้คนที่เรามีอยู่ก็โอเคดีคนที่พวกเขาสามารถนำได้ และจะกลายเป็นผู้นำหรือพวกเขาสามารถพัฒนาได้เพราะในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยหากคุณไม่ใช่ผู้นำเนี่ยคุณก็ไม่สามารถกลายเป็นผู้นำที่ดีได้ทันทีแต่คุณสามารถพัฒนาได้เล็กน้อยคือนั่นคือสิ่งที่เราพยายามทำกับบางคนอยู่นะครับ ยังรู้สึกว่าได้รับการสนับสนุน จากเจ้าของทีมและผอกีฬาหรือเปล่านะมาเลสกาบอกแน่นอนนะครับ มันน่าอุ่นใจไหมบางทีเนี่ยแฟนบอลอาจจะพูดเป็นอย่างอื่นนะพูดแบบอีกแนวนึงแต่คุณได้รับการสนับสนุนจากคนสำคัญอะไรแบบนี้นะผมคือได้รับการสนับสนุนแต่ว่าคือแฟนบอลไม่สนับสนุนประมาณนะเอาพูดตรงๆนะครับ มาเลสกาบอกว่าผมพยายามอธิบายมาเมื่อวานว่าเราเปลี่ยนความคิดในวันต่อไปไม่ได้ในวันถัดไปคือแฟนบอลคิดยังไงเปลี่ยนไม่ได้นะ พูดไปแล้วเมื่อวานแล้วถ้าจำเป็นเนี่ยผมจะบอกอีกครั้งนะในสองปีที่ผ่านมาพูดย้ำในหลังเกมหรือก่อนเกมที่ผมทำไว้ลีเกวอซอที่แบบ เนี่ยมาเลสกาพูดประโยคเนี่ยเขาบอกว่า สองปีที่ผ่านมาก่อนหน้าเนี่ยเชลซีไม่เคยอยู่ใน top four หรือ top five เลยซีซั่นเนี่ยเราอยู่ top four อยู่ top five หรืออันดับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีก แทบจะทั้งซีซั่น เราอยู่ในรอบรองชนะเลิศ ฟุตบอลยุโรปแล้วทำไมเราต้องเปลี่ยนแปลงอะไรตอนนี้ผมคิดว่าผมไม่สงสัยนะสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยเรากำลังสิ่งที่ เรากำลังทำในสิ่งที่แบบที่เรากำลังทำอยู่และ ด้วยเหตุผลต่างๆเนี่ยเรามีช่วงเวลาที่แย่หรือล้มเหลวล้มเหลวบางอย่างเช่นอย่างในคืนกับเลเกวอซอนะผม แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยสิ่งนี้ทำให้เราเข้มแข็งขึ้นในอนาคตแบบที่การจัดการกันอยู่นะนะครับ แล้วคุณรู้สึกแบบนั้นจากผู้บริหาร แบบที่อยู่ด้านบนไหมเป็นน่าจะหมายถึงคือพวกผู้บริหารกับเจ้าของทีมครับ มาเลสกาบอกว่าแน่นอนไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ แล้วก็ มันเป็นความท้าทายของซานโชใช่ไหมที่ เพื่ออนาคตของเขาที่เชลซีที่ซึ่งในช่วงหลังเนี่ยเขาดูเหมือนพัฒนาขึ้นมากนะครับมาเลสกาบอกว่าสิ่งเดียวที่เราพูดกันนะกับเขาได้ก็คือ กับเขาแต่ แต่กับนักเตะแนวรุกคนอื่นๆเนี่ยเขาคือแบบพูดในเชิงเดียวกันอ่ะคือทั้งซานโชทั้งแนวรุกคนอื่นเขาบอกว่าเราต้องการมากกว่านี้นับในแง่ของจำนวนประตูแล้วก็ ทำแอสซิสต์ประมาณนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็ทำได้ดีขึ้นตามที่คุณบอกในเกมล่าสุดนะแต่เราก็ต้องการประตูมากขึ้นแอสซิสต์มากขึ้นจากแจ็คสันพาวเมอร์มาดูเก้เนโตเอนโซอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยแนวรุกอ่ะรับผิดชอบแนวรุกซึ่งกำลังทำผลงานได้ดีจากคนที่มา ในกรอบเขตโทษ ในฝั่งตรงข้ามมาคือนักเตะที่เชลซีขึ้นไปอ่ะนักเตะที่สอดขึ้นไปอยู่ในกรอบเขตโทษประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ ตัดสินการเรื่องอนาคตของซานโชเนี่ย จะตัดสินจะจะตัดสินในช่วงจบซีซั่นใช่ไหมมาเลสกาบอกว่าใช่ ซานโตสก็เช่นกัน ตอนนี้ผมไม่ได้คิดถึงซีซั่นหน้าหรือนักเตะที่จะมาอยู่ที่นี่ในซีซั่นหน้า ผมแค่คิดว่าเราจะต้องดึงเอาสิ่งที่ดีที่สุดจากพวกเขามาเพื่อจบซีซั่นอย่างแข็งแกร่งได้อย่างไรนะครับ นี่เป็นเวลาที่แย่สำหรับการเล่น ดาร์บี้แมตช์ของเชลซีหรือเปล่าคือด้วยผลงานเนี่ยคือเพิ่งแพ้ลีเกียวอร์ซอมาแล้วแบบไปเล่นดาร์บี้แมตช์กับฟูแล่มนะ มาเลสกาบอกว่า ในตอนนี้อ่ะไม่มีช่วงเวลาที่แย่เลยในตอนนี้มีช่วงเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นที่จะเล่นเกมใดๆก็ได้เรามีพรีเมียร์ลีกอีกหกเกมรวมถึงสองนัดรอบจากรอบชิงรอบรองชนะเลิศคอนเฟอเรนซ์นับอีกสองเกมด้วย ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เรามีเกมทางการอีกแปดนัดที่จะต้องลงเล่นและทั้งหมดนั่นก็เป็นเวลาที่ดีที่จะลงเล่นสิ่งสำคัญคือเราไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าเราจะไป ถึงช่วงเวลาไหนหรือยังไงนะครับตอนนี้คือช่วงเวลาที่ต้องไปหากเราต้องไปให้ถึงบางสิ่งบางอย่างนะครับผมเป้าหมายนะครับ คุณกังวลไหมกับ กับ ที่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูนิดนึงนะ คือเกี่ยวกับแฟนบอลอ่ะต้องพูดคำนี้ คิดว่ามันจะเป็นยังไงนะบรรยากาศที่ฟูแล่มอะไรเงี้ยครับมันจะดูวุ่นวายหรือมันจะดูมีความมีชีวิตชีวายังไงนะมาเลสกาบอกว่า คือผมคิดว่าเราพูดถึงแฟนบอลแต่เมื่อคุณลงเล่นให้กับเชลซีเนี่ยเชลซีเป็นสโมสรใหญ่ครับ กังวลเกี่ยวกับไม่ไม่ว่าจะเป็นนักเตะนะบรรยากาศอะไรเงี้ยแบบก่อนจะไปเจอกับฟูแล่มแบบแพ้มาอ่ะเขาพูดประเด็นเกี่ยวกับอ่าเนี่ยบรรยากาศนะครับผมในทีมหรือแฟนบอลอะไรก็แล้วแต่นะครับ เชลซีเป็นสโมสรใหญ่เป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่มากเป็นหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกดังนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติที่จะมีความกดดันในช่วงเวลาที่ตัดสินใจ ที่คุณเซ็นสัญญากับเชลซีเนี่ยคุณต้องอยู่ภายใต้แรงกดดันเพราะนี่คือเชลซีเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ เป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่มากผู้จัดการทีมก็เช่นกันครับไม่ต้องสงสัยเลยดังนั้นเนี่ย เรามีเกมเยือนและเราก็ต้องกังวล เกี่ยวกับเรื่องนั้นที่เราอาจจะอยู่ในทางที่ผิดก็ได้พอคือหมายถึงว่าเรากังวลเรื่องนั้นอ่ะ ไอ้เรื่องอย่างเงี้ย ความกดดันอะไรต่างๆมันอาจจะทำให้เราอยู่ในแนวทางที่ผิดนะก็คือแบบ คือถ้าอยากจะถูกคือไม่ต้องกังวลคือเชลซีเราก็ต้อง ปกติอยู่แล้วที่เจอความกดดันนะผมก็ประมาณนี้สำหรับสิ่งที่เอนโซมาเลสกาพูดเอาไว้ก่อนเกมอ่ะไปดูรายชื่อที่คาดพูสกอร์ โรเบิร์ตซานเชสอันนี้ออกสตาร์ทแน่ๆครับ แนวรับ โควิลกับชาโลบาน่าจะกลับมายืนด้วยกันแหละนะผมเปลี่ยน เซนเตอร์อยู่แล้วบาเดชิลกับโทซินลงไปแล้ว คูคูเรล่าคูคูเรย่าลิสเจมเพอเผลออาจจะเป็น กุสโตก็ได้มั้งนะครับ อ่าแต่ว่าก็อาจจะเป็นลิสเจมแหละเพราะว่าลิสเจมกุสโต อาเชมปงนัดลีเกียวอซอรู้สึกจะมากันหมดเลยป่ะเออถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะว่าลิสเจมไปเล่นมิดฟิลด์ไงนะครับผมแล้วก็ไกเซโดเอนโซครับแนวรุกมาดูเก้พาเมอร์เนโตแล้วก็หน้าเป้าเป็น นิโคลัสแจ็กสันนะครับ คือส่วนฟูแล่มเนี่ย จุดเด่นเขาอาจจะเป็นเรื่องแนวรุกริมเส้นเอ่อเท่าที่ผมดูนะอาจจะเป็นการขึ้นเกมทางริมเส้นอะไรเงี้ย นะครับผมเรื่องเกมรุกแล้วก็เน้นเกมสวนกลับอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็แนว แบบ ที่ฟูแล่มเล่นมานะผมจำชื่อไม่ได้แล้วผู้จัดการทีมด้วยนะมาโกซิวาอะไรสักประมาณนี้นะครับผมนะก็ คือเล่นแบบ ถ้าเล่นในบ้านเขาคงพยายามบุกกันแหละแล้วก็พยายาม ทำเกมรุกใส่เชลซีหรือไม่ก็อีกรูปแบบนึงก็คือเขามาตั้งรับแล้วสวนกลับมันอยู่สองแนวนะครับผม คือฟูแล่มเพิ่งแพ้มามั้ยถ้าจำไม่ผิด นะครับ ขอดูนิดนึงนะ นัดที่แล้วเนี่ย รู้สึกจะแพ้มานะ ฟูแล่มนะครับ เดี๋ยวผมดูนิดนึงนะ เอ่อ อ่าใช่ นะครับฟูแล่มมึงแพ้บอลมัดมาลูกหนึ่งนะครับผมนัดที่แล้วนะอาทิตย์สัปดาห์ก่อนนะครับ นะ เดี๋ยวก่อนนะ เนี่ยแพ้บอลมัดไปนะครับผมสัปดาห์ก่อนนู้นมันเขียววันที่สิบห้านะ อ่า อ่าโอเคคือคืน เล่นคืนวันจันทร์นะครับผมคู่คืนวันจันทร์ก็คือแพ้บอลมัดไป นะครับผมว่าเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านไงเกมที่แล้วไปเยือนไง แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ เอ่อ ชนะลิเวอร์พูลมานะเออ เออนะผมชนะลิเวอร์พูลแต่ว่า คือเล่นในบ้านนี่ไงเนี่ยเจอลิเวอร์พูลแล้วชนะนะครับก็ดังนั้นเนี่ยผมว่าก็ต้องระมัดระวังไงเข้าใจไหมเห็นไหมความอันตรายก็มีครับถึงแม้เขาจะแพ้บอลมัดมานัดล่าสุดนะในเกมลีก แต่ถ้าเราประมาทเราก็อาจจะเป็นแบบลิเวอร์พูลครับแพ้ นะครับผมนะดังนั้นเนี่ยอยู่ที่เชลซี คือมันไม่มี option อื่นที่เราจะต้องเสมอหรือแพ้ครับมันต้องบุกชนะให้ได้ถ้าคุณยังอยากจะอยู่ในกลุ่ม top five อะครับ เพราะว่าสัปดาห์นี้ Nottingham Forest รู้สึกรู้สึกว่าจะไปเยือนสเปอร์นะ อืมรู้สึกจะไปเยือนสเปอร์ วิลล่าเพิ่งชนะนิวคาสเซิลไปนะผมคือเพราะผมทำคลิปหลังจากเขาจบเกมไปแล้วนะ เพิ่งชนะนิวคาสเซิลไป สี่หนึ่ง นะครับผมตอนนี้เนี่ยเชลซีเนี่ย ถูกถีบอยู่ไปอยู่อันดับเจ็ดแล้วนะ นะครับผมพอโดนวิลล่าแซงไป แต่ว่าอันดับสาม สี่ ห้า หกเนี่ย คะแนนมันไม่ห่างกันมากครับ อ่าช่องว่างมันจะห่างประมาณสัก อ่า ห้าคะแนนประมาณนี้ มันอยู่ที่เชลซีครับถ้าเก็บ สองสาม เกมชนะรวดสักสามนัดสี่นัดเนี่ย มันพลิกได้ครับอืมเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเจอนิวแล้วก็ต้องเจอนิวฟอเรสต์ด้วย มันยังมีสองเกมที่สามารถตัดแต้มทีมเหล่านั้นได้ นะครับ นั่นแหละสองนัดนั้นอ่ะผมว่าสำคัญที่สุดมากๆเลยนะในช่วงเดือนพฤษภาคมสองนัดนั้นเลยเน้นเลย ถ้าชนะแมนยูกับลิเวอร์พูลได้นี่ก็สบายก็จะดีครับมันก็จะเป็นเรื่องดีแต่ถ้าเสมอได้สองแต้มสองนัดมันก็ โอเคนะครับผมมันก็ ด้วย ระดับทีมครับฝีมือคือฝีมือตอนเนี้ยฝีเท้าตอนเนี้ย มันไม่ได้แบบดูเหนือครับแบบเวลา เรา เล่นเป็นทีมตัวใหญ่ๆอ่ะเป็นทีมใหญ่จริงๆอ่ะนะครับผมนะก็ ติดตามกันครับในวันอาทิตย์นะเวลาสองทุ่มตรงนะครับผมเป็นเวลาดีนะก็เดี๋ยวค่อยมาเจอกันหลังเกมนะครับผมยังไงก็ฝากไว้เท่านี้สำหรับในช่วง Before the Match ยังไงก่อนจากไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมหากคุณมีหัวใจเป็นสีน้ำเงินเราคือทีมเดียวกันสำหรับวันนี้ในช่วง Before the Match เกมพรีเมียร์ลีกที่เชลซีจะ บุกไปเยือนฟูแล่มเตะกันในคืนวันอาทิตย์เวลาสองทุ่มตรงก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ